พอดีได้รับคำถามจากแฟนเพจท่านหนึ่งนะคะ มาขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการต่อชายชุดเดรสว่าเรานะคะจะใช้ผ้าอะไรดีนะคะ ในการต่อระหว่างผ้าธรรมดาหรือว่าเป็นเนื้อผ้าแบบไหนนะคะ คำถามเขาก็คือว่าลักษณะของชุดเนาะเป็นชุดผ้าไทยที่เขาค่ะสั่งตัดมา แต่ทีนี้ว่า ความยาวเนี่ยค่ะมันสั้นเกินไปนะคะ ต้องการที่จะเพิ่มความยาว ผ้าเนี่ยค่ะไม่มีเหลือแล้วนะคะ ในการที่จะต่อความยาว ก็คือถ้าเกิดเราจะต่อนะคะ เราจะใช้ผ้าลูกไม้ดีไหมนะคะ ทีนี้ก่อนที่อันนะคะจะมาแนะนำว่าเราควรจะใช้ผ้าอะไรนะคะ เดี๋ยวอันจะขออธิบายภาพรวมก่อนนะคะ แล้วก็ไปตัดสินใจเอาเองเนาะว่าเราค่ะควรจะใช้ผ้าแบบไหน แต่ต้องบอกก่อนว่าในการต่อผ้าเนี่ยค่ะ มันก็จะมีข้อจำกัดอีกว่าเรานะคะจะหาผ้าแบบนั้นได้ไหมนะคะ ถ้าเกิดจะต่อให้สวยนะคะ หลักการเนี่ยมีตามประมาณนี้นะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมาดูก่อนว่าลักษณะของชุดผ้าไทยแบบนี้เนื้อผ้าเขาเป็นแบบไหนมาก่อนนะคะ เพราะในการต่อเนี่ยเราค่ะจะไม่ต้องใช้ผ้าที่เป็นเนื้อผ้านะคะ ใกล้เคียงกันงานนะคะ ถึงจะออกมาสวยนะคะ ลักษณะของผ้าไทยเนี่ย โดยทั่วๆไปนะคะ ตอนที่ช่างเขาตัดเนี่ยเขาจะมีการอัดผ้ากาวอยู่ ฉะนั้นนะคะผ้าเนี่ยมันจะเป็นผ้าที่มีความอยู่ทรง แล้วก็เนื้อผ้านะคะจะแข็งนะคะ ฉะนั้นเนี่ยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นแบบแข็งไม่มาก แต่ก็จะเป็นผ้าที่อยู่ทรงอ่ะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราค่ะ ต้องการที่จะต่อชายเรานะคะ ก็ต้องหาเนื้อผ้าที่มันใกล้เคียงกัน เดี๋ยวอันจะเขียนให้ดูนะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่เราค่ะจะต้อง ลักษณะของผ้าแบบไหนบ้างที่เรานะคะ จะมาต่อและสวยเนาะหนึ่งค่ะก็คือเนื้อผ้านะคะ จะต้องเนื้อแข็งเนาะ เนื้อผ้านะคะ จะต้องแข็งนิดนึง ไม่ใช่ผ้ายืดผ้าย้วย ไม่ใช่ผ้าบางนะคะ เนื้อผ้าเนี่ยจะต้องแข็งนะคะ เพราะเวลาที่เราต่อนะคะ เดี๋ยวอันจะอธิบายด้วยภาพให้เพื่อนๆดู ถ้าเมื่อไหร่คะที่เราใช้ผ้าที่เนื้อผ้านะคะ มีความแบบ แตกต่างจากตัวนี้อย่างเช่นเนื้อผ้าอ่อนกว่านะคะ เวลาที่มาต่อค่ะ ผ้าเนี่ยมันจะย้วยตรงนี้นะคะ มันจะย้วยค่ะ แล้วก็มันจะไม่สวย เพราะข้างบนค่ะ มันจะถูกกันดึงรั้งกันกับด้านล่างนะคะ ฉะนั้นเนื้อผ้านะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อผ้าที่แข็งนะคะ ทีนี้ เรื่องของเนื้อผ้าผ่านไป ทีนี้ค่ะ เรื่องของสี อย่างตัวนี้นะคะ สีผ้าลักษณะชุดเนี่ย ก็คือจะเป็นแบบสีเหลือบเนาะ จะมีแบบสีผสมอะค่ะ ฉะนั้นเวลาที่เราจะต่อเนี่ย เราก็ควรจะเลือกเราควรจะเลือกสีผ้านะคะ ที่ มีเปอร์เซ็นต์ของสีผ้าตัวนั้นนะคะ มากกว่า อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองดูว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ก็ลองดูอย่างสมมติว่า อย่างตัวนี้มันจะเป็นสีเหลือบๆเนาะสองสีผสมกัน แต่ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวอันจะอธิบายให้เห็นภาพแบบสีแบบ ที่มันแตกต่างกันให้เห็นชัดเจนละกัน สมมติว่าเนื้อผ้าตรงนี้นะคะ มีสีแดง นะคะ มีสีแดง มีสีแดงแล้วก็มีสี มีสีแดงแล้วก็มีสีดำนะคะอยู่ผสมในตัวชุดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์ของสีไหนที่มันมากกว่าเราค่ะควรจะใช้สีนั้น ถ้าหากว่าเราดูแล้วค่ะ 80% ของสีผ้าที่เป็นสีแดงนะคะ 80% แล้วสีดำค่ะ ก็แค่ 20% ให้เราเลือกใช้เนื้อผ้าให้เราเลือกใช้สีผ้าที่เป็นสีแดงนะคะ 80% ในการมาต่อ เพราะว่าเวลาที่เราต่อนะคะ สีผ้าเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันกับด้านบน แล้วก็พอดูโดยรวมเลยนะคะ สีมันจะไม่โดดจากกันมาก ฉะนั้นนะคะ ก็ควรจะเลือกผ้าที่มันเป็นสีใกล้เคียงกันกับชุดเดิมที่มีเปอร์เซ็นต์สีมากกว่านะคะ ในตัวชุดนะคะ อันนี้เนาะก็จะเป็นเรื่องของสีนะคะ ที่เราค่ะจะต้อง หานะคะ ให้มันใกล้เคียง แล้วก็เอามาต่อเลยนะคะ งานจะออกมาสวยนะคะสีผ้านะคะ ทีนี้ค่ะ ในการต่อลักษณะของการต่อนะคะ เราจะต่อแบบไหน มันก็จะมีต่อได้อยู่2แบบนะคะ ก็คือต่อแบบตรง แล้วก็ต่อแบบระบายนะคะ ต่อแบบตรงก็คือลักษณะชุดจะเป็นแบบนี้คือต่อแบบตรงค่ะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ต่อแบบตรงๆเลย แต่ถ้าเป็นชุดนี้อันแนะนำให้ต่อแบบตรงดีกว่า จะสวยกว่านะคะ เพราะว่ามันจะดูแบบเข้ากันกับชุดนะคะ แต่ก็แล้วแต่ค่ะ บางคนก็อาจจะชอบระบายก็ได้ ชุดนี้ก็สามารถต่อได้อยู่2แบบ คือแบบตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบที่เป็นแบบระบายค่ะ แบบนี้ นี่นะคะ ระบายแบบนี้ ก็แล้วแต่เราเลย แบบไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เราชอบ แต่ถ้าเป็นระบายแบบนี้ค่ะ ในการต่อ เราจะต้องต่อนะคะ ผ้าเนี่ย ความยาวให้มากกว่า 4 นิ้วขึ้นไปนะคะ ถ้าเกิดจะเลือกต่อแบบระบายแบบนี้ เพราะว่าในส่วนของระบายแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่า ความยาวของผ้าเนี่ย ความยาวของชายระบายที่เราต่อเนี่ยค่ะ มันน้อยกว่า 4 นิ้วอะ ความพลิ้วของระบายตัวนี้ค่ะ มันจะไม่สวย มันจะไม่สมดุลกันนะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะต่อแบบระบาย แนะนำว่าควรจะต่อเป็น 4 นิ้วขึ้นไปนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ถึงก็แนะนำว่าต่อเป็นแบบแถบตรงแบบนี้ก็ได้ค่ะ นะคะ ทีนี้ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของแบบเนาะ ก็คือจะครอบคลุมอยู่ทั้งหมดนะคะ 3ข้อนี้แหละค่ะ ในการต่อให้สวยนะ ทีนี้ค่ะ ถ้าเป็นผ้าสีพื้นนะคะ เราก็ยึดตามแบบนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผ้าลูกไม้ ต้องเข้าใจแบบนี้ว่าผ้าลูกไม้เนี่ยมันก็จะมีค่อนข้างจำกัดเนาะ เพราะว่าผ้าลูกไม้ที่เป็นสีอะค่ะ มันจะมีน้อยมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีพื้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราค่ะใช้สีพื้นมาต่อเนี่ยค่ะ โดยที่สีเท่าที่อันเห็นอะ มันจะไม่ได้ออกเฉดประมาณชุดของแฟนเพจที่สอบถามเข้ามานะคะ มันจะเป็นแบบสีแบบ สีโทนแบบว่าเป็นแม่สีไปเลยอะค่ะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะให้ต่อให้สวยเนี่ย อันแนะนำว่า แต่ถ้าเกิดโชคดีนะคะ หาลูกไม้ที่เป็นสีเหลือบๆแบบนี้ได้ มันก็จะสวยค่ะนะคะ ในการต่อชาย เพราะว่าชายลูกไม้เนี่ยมันจะมีเชิงใช่ไหมคะ มันจะมีชายที่เป็นเชิงแบบนี้เป็นลวดลายค่ะ ก็จะทำให้ชุดนะคะสวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราค่ะหาผ้าลูกไม้ไม่ได้จริงๆนะคะ แนะนำว่าหาเป็นผ้าสีพื้นนะคะ ก็ประมาณ3ข้อนี้ที่อันแนะนำไปนะคะ ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้จริงๆ แล้วเป็นลูกไม้นะคะ ก็ เอาเป็นสีที่ ที่มันแบบใกล้เคียงกันกับชุดมากที่สุดนะคะแต่ส่วนมากเท่าที่อันเห็นแบบเขาขายแบบตามสำเร็จรูปพวกนี้สีมันจะไม่ค่อยมีนะคะถ้าเกิดเป็นแบบสีดำสีขาวเนี่ยค่ะไม่แนะนำเลยนะคะถ้าเกิดจะให้สวยแนะนำว่าเป็นผ้าสีพื้นจะดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นชุดที่เป็นแบบสีพื้นมาก่อนอย่างเช่นแบบสีดำชุดสีดำแบบชุดยาวเลยหรือว่าชุดสีขาวยาวเลยถ้าเกิดต่อเป็นลูกไม้แบบนั้นค่ะจะสวยกว่าก็ข้อสรุปนะคะถ้าเป็นตัวนี้อันนี้คือในมุมมองของอันเนาะเนื้อผ้าค่ะสีผ้าเนี่ยควรจะเป็นผ้าธรรมดานะคะผ้าธรรมดาที่ไม่ใช่ผ้าลูกไม้อะค่ะ1คือผ้าธรรมดานะคะ2ก็คือเป็นผ้าที่เป็นเนื้อเดียวกันกับหรือว่าเนื้อเดียวกันหรือว่าเนื้อใกล้เคียงกันกับตัวชุดนะคะตัวนี้นะแล้วก็สีผ้าค่ะควรจะเป็นสีที่ มีเปอร์เซ็นต์ของชุดอะค่ะมากกว่านะคะ สีสมมติก็อย่างที่อธิบายไปข้างต้นเนาะสีไหนที่มันแบบ มีเปอร์เซ็นต์ ในตัวชุดนะคะมากกว่าก็ให้ใช้สีนั้นเป็นสีพื้นในการมาต่อนะคะแล้วก็ลักษณะแบบค่ะก็คือจะเป็นแบบตรงนะคะจะต่อสวยกว่า ประมาณนี้นะคะ ในการแก้ไขนะ รับรองค่ะถ้าเกิดว่าทำตามอันนี้เราก็พอหาผ้าที่มันเป็นสีใกล้เคียงกันแบบนี้ค่ะรับรองงานออกมาเนี่ยสวยแน่นอนก็ประมาณนี้นะคะก็ขั้นตอนแล้วก็วิธีการแนวทางในการคิดนะคะก็ประมาณนี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ